สามราศีมีเกณฑ์หมดเคราะห์สิ่งดีๆกำลังเข้ามา เข้าเดือนมิถุนายนนี้ ดูดวงสามราศีมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกกันเสียทีสำหรับสามราศีที่หมอไก่พาทินีกำลังจะกล่าวต่อไปนี้ เรียกว่าผ่านความทุกข์ใจมาเยอะ แต่ตอนนี้กำลังจะดีขึ้นแล้ว หมอไก่ย้ำ ราศีที่หนึ่ง ราศีเมษสำหรับผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม อุปสรรคปัญหาที่เคยมีใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดในไม่ช้า เหมือนคนตกน้ำแล้วเจอขอนไม้ เพราะจะมีเหตุการณ์ สถานการณ์ หรือบุคคลที่จะมาช่วยคุณขึ้นจากน้ำได้อย่างปลอดภัยไร้กังวล ช่วงแรกๆของเดือนมิถุนายน ยังมีร่องรอยความวุ่นวายอยู่บ้าง แต่ก็ไม่หนักหนา และเส้นทางแห่งความสำเร็จจะเผยให้เห็นทีละนิด ราศีที่สอง ราศีกัน ราศีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะเป็นราศีที่เจอเรื่องทุกข์ใจสารพัด เจอแทบทุกเรื่อง แต่พอพ้นเดือนก็พ้นเคราะห์ หมดเคราะห์หมดโศกเสียที ต่อไปนี้ชีวิตจะพบเจอกับแสงสว่าง หนทางชีวิตจะราบรื่นสดใสแล้ว สาม ราศีตุล สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ชาวราศีตุลเป็นราศีที่ดวงเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกจะยังวุ่นวาย แต่ครึ่งเดือนหลัง ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ และความก้าวหน้าจะเข้ามาเยือนในชีวิต อุปสรรคปัญหาจะคลี่คลาย จากร้ายกลับกลายเป็นดี หมอไก่เสริมทริคเล็กๆให้ว่า การทำบุญให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หากมีปัญหาในชีวิต ให้เน้นทำบุญสามอย่าง คือ หนึ่ง การทำบุญถวายสังฆทาน สอง การบริจาคโลงศพ สาม การทำบุญเกี่ยวกับสัตว์